มาถึงตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด แล้วนะครับสำหรับวันพีชซีซั่นที่ ยี่สิบเอ็ด ภาคเอ็กเฮดโดยตอนนี้ก็มีชื่อว่าการกลับมาของซาโบความจริงอันน่าตกใจได้ถูกเปิดเผยซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็รับชมไปได้เลยครับ หลังจากที่ซาโบได้เข้ามาคุยกับดากอนแล้วก็อีวานคอฟนะครับซาโบก็บอกว่าภารกิจทั้งสามอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีอย่างแรกคือการทำลายสัญลักษณ์ของเผ่ามังกรฟ้าเพื่อเป็นการประกาศสงครามถัดมาคือการปลดปล่อยพวกทาสให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้พร้อมทั้งชิงตัวคูมะกลับมาและสุดท้ายคือการทำลายคลังเสบียงของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ให้สิ้นซากแต่นั่นก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงแต่ทั้งโลกก็ได้รับรู้เรื่องราวและสุดท้ายทหารเรือก็จะส่งอาวุธหนักมาแต่ดากอนก็บอกว่าในขณะเดียวกันประชาชนของอาณาจักรทั้งสิบสองแห่งที่พวกเขาคอยหนุนหลังก็ได้ก่อกบฏพร้อมกันซึ่งก็มีถึงแปดอาณาจักรในนั้นทำสำเร็จจนถึงขั้นทำการปฏิวัติได้เลยอีวานคอฟก็บอกแหละครับว่าแปดอาณาจักรที่เขาว่ามาเนี่ยหนึ่งในนั้นได้หายวับไปกับตาแล้วนั่นก็คืออาณาจักรลูลูเซียแต่ดากอนก็บอกนะครับว่าถึงสื่อจะไม่ลงข่าวเรื่องนี้เลยแต่อีกเจ็ดอาณาจักรที่ทำการปฏิวัติสำเร็จได้ปฏิเสธที่จะจ่ายเงินสวรรค์และยกเลิกการส่งทรัพยากรทั้งหมดให้กับทางรัฐบาลแล้วยิ่งไปกว่านั้นกองทัพปฏิวัติของพวกเขาได้ทำการโจมตีเรือขนส่งของทางรัฐบาลตามจุดต่างๆทั่วโลกเพื่อตัดเส้นทางการส่งทรัพยากรไปยังเมเลจัวเนื่องจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนั้นตั้งอยู่ในที่สูงเป็นป้อมปราการที่ยากแก่การเจาะเข้าไปได้ซึ่งอีวานคอฟก็พูดออกมาด้วยความสะใจนะครับว่าอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าถูกตัดเสบียงจะอยู่กันอย่างอดอยากยังไงจากนั้นดากอนก็บอกว่าจริงอยู่ที่พวกเขาไม่สามารถตัดเส้นทางการขนส่งทรัพยากรได้ทั้งหมดแต่พวกเขาจะค่อยๆบีบพวกนั้นไปเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ก็คงจะลำบากกันน่าดูแต่ถึงอย่างไรซะพวกนั้นก็ไม่ใช่ศัตรูที่จะมัวอยู่เฉยให้พวกเขากระทำอยู่ฝ่ายเดียวซึ่งถ้าฝ่ายนั้นส่งเหล่าอัศวินเทพมาเมื่อไหร่การต่อสู้ที่แท้จริงก็จะเริ่มขึ้นจากนั้นอีวานคอฟก็พูดแซวนะครับว่าตอนนี้เขาเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของพวกนั้นไปแล้วนะซาโบหรือจะให้เรียกว่าจักรพรรดิเพลิงดีซึ่งซาโบก็บอกแหละครับว่าเขานั้นไม่ชอบฉายานี้เอาซะเลยแล้วดากอนก็บอกว่าข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงก็อีกเรื่องแต่การลอบสังหารราชาคอบบ้าก็ได้ทำให้ตัวเขานั้นกลายเป็นฮีโร่ของเหล่ามวลชนไปแล้วและจากสายตาของผู้คนที่กำลังลุกฮืออยู่ในตอนนี้คนที่เกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลโลกไม่ว่าใครก็คือพวกชั่วช้ากันหมดซึ่งแน่นอนว่าราชาที่ฉ้อฉลและสมควรโดนต่อต้านนั้นมีอยู่จริงแต่ในโลกนี้ก็ยังมีราชาที่เที่ยงธรรมและมีความสามารถอยู่มากมายหนึ่งในนั้นก็คือราชาคอบบ้าแห่งอาราบัสตาแต่น่าเสียดายที่ข่าวมักถูกนำเสนอไม่ตรงกับความเป็นจริงซึ่งตัวของซาโบก็บอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรถึงแม้จะรู้สึกผิดต่อราชาคอบบ้าก็เถอะแต่ถ้ามันจะช่วยให้เปลวเพลิงแห่งการปฏิวัติลุกโชติช่วงได้เขาก็ยินดีแต่ก็เลยชมว่าซาโบนั้นหนักแน่นไม่มีหวั่นไหวเลยจากนั้นอีวานคอฟก็บอกให้ซาโบรีบๆอธิบายมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นความจริงที่อยู่เบื้องหลังพาดหัวข่าวนั้นมันคืออะไรกันแน่แล้วเราก็จะได้เห็นรูปข่าวในหนังสือพิมพ์ที่มีซาโบนั้นยืนอยู่ข้างๆศพของราชาคอบบ้าซึ่งอีวานคอฟก็บอกว่าตอนที่รู้ข่าวพวกเขาก็ได้แต่พยายามคิดหาเหตุผลเพราะพวกเขาอยากจะเชื่อใจในตัวของซาโบ แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งเดือนก่อนที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่จัวดินแดนแห่งทวยเทพซึ่งในขณะที่กำลังมีการประชุมริเวอรี่ก็ได้มีเสียงตะโกนบอกว่ามีคนบุกโจมตีคลังเสบียงและพวกเผ่ามังกรฟ้าที่กำลังหนีตายจากการระเบิดนั้นก็ได้สั่งให้พวกเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลโลกเข้าไปหยุดผู้บุกรุกจากนั้นก็ได้มีการรายงานว่าผู้ที่บุกรุกคือผู้บัญชาการทั้งสี่ของกองทัพปฏิวัติซึ่งพวกเผ่ามังกรฟ้าก็ได้แต่บ่นแหละครับว่าทำลายสัญลักษณ์ของพวกเขาไม่พอยังมาทำลายเสบียงของพวกเขาอีกไอ้พวกคนจนมันคงจะอิจฉาสินะต้องจับมาตัดหัวซะให้หมดส่วนอีกคนก็บอกว่าอย่าลืมประหารพวกทหารยามทุกคนด้วยเฝ้ายามยังไงถึงปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้แล้วก็มีบางคนนะครับที่ขี่หลังทาสเพื่อจะหลบหนีแต่เมื่อพวกทาสไม่ได้ดั่งใจก็กลด่าต่อว่าสารพัดและควักปืนออกมาจะยิงให้ตายแต่ก่อนที่คนของเผ่ามังกรฟ้าจะลั่นไกนะครับก็ได้มีอะไรบางอย่างพุ่งมาชิงปืนของเขาไปซึ่งนั่นก็คือคาราสึผู้บัญชาการทัพเหนือของกองทัพปฏิวัตินั่นเองและร่างของคาราสึก็ได้แยกออกมาเป็นอีกาเขม่าพุ่งไปบอกกับโจรสลัดที่ถูกจับเป็นทาสให้หนีไปทางตะวันออกของเมืองจากนั้นคาราสึก็ได้เข้าต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลซึ่งพวกเขาก็ได้ทำการยิงถล่มคาราสึกันยกใหญ่แต่ดูเหมือนว่าการโจมตีจะไม่สามารถทำอะไรตัวของคาราสึได้นะครับเพราะกระสุนได้ทะลุผ่านไปอย่างกับทะลุผ่านเขม่าวควันก่อนที่เขาจะโจมตีพวกเจ้าหน้าที่ด้วยท่าเขม่าโอเบริซึ่งเป็นพลังจากผลปีศาจซึซึนั่นเองส่วนอีกด้านนะครับลินเบิร์กผู้บัญชาการทัพใต้ก็ได้ปลดปล่อยเหล่าทาสด้วยการยิงเลเซอร์ตัดโซ่ตรวนซึ่งเขาก็บอกให้พวกทาสรีบหนีไปทางฝั่งตะวันออกของเมืองเดี๋ยวพวกเขาจะพาทุกคนหนีออกจากที่นี่โดยพวกทาสต่างก็พากันขอบคุณลินเบิร์กกันยกใหญ่นะครับลินเบิร์กเลยบอกกับพวกทาสว่ารอดก่อนค่อยขอบคุณทีหลังแล้วจากนั้นอีกฝั่งของเมืองก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ขึ้นก่อนที่อีกาเขาบอกของคาราสึจะมาส่งข่าวว่าพวกนั้นมาทางนี้แล้วรีบปล่อยพวกทาสเร็วลินเบิร์กก็บอกว่าเชื่อมือเขาได้เลยแต่เหตุการณ์ก็ตัดมาที่ฝั่งของคาราสึที่กำลังต่อสู้อยู่กับฟูจิโฮระที่เข้ามาป้องกันพวกเผ่ามังกรฟ้าแต่ดูเหมือนว่าฝูงอีกาเข้ามาของคาราสึจะไม่สามารถทำอะไรตัวของฟูจิโฮระได้เลยนะครับซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นมอลลี่ผู้บัญชาการทัพใต้ก็ได้เข้าต่อสู้กับเรียวคุกิวที่แปลร่างเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่อย่างดุเดือดซึ่งการต่อสู้ของทั้งคู่นั้นก็สร้างความเสียหายแก่พื้นที่บริเวณนั้นและยังเกือบทำให้พวกเผ่ามังกรฟ้าโดนลูกหลงพวกเผ่ามังกรฟ้าจึงได้ต่อว่าเรียวคุกิวนะครับและบอกว่าได้เห็นดีกันได้ถ้าพวกเขาบาดเจ็บซึ่งก็ทำให้เรียวคุกิวนั้นหงุดหงิดเอามากๆนะครับที่ทำอะไรได้ไม่ถนัดเลยก่อนที่จะหันไปถามทางด้านฟูจิโฮระว่าเขากำลังจะทำอะไรฟูจิโฮระก็บอกว่าเขาจะดึงอุกกาบาตลงมาโจมตีแต่เรียวคุกิวก็ได้ห้ามเอาไว้และในขณะเดียวกันนะครับพวก ซี พี ศูนย์ ก็กำลังมองดูการต่อสู้อยู่จากทางด้านนอกซึ่งพวกเขาก็รู้สึกทึ่งในพลังของพลเรือเอกทั้งสองและบอกว่าถ้ามาอยู่ใกล้บ้านแห่งทวยเทพคงใช้พลังเต็มที่ไปแล้วต่อให้ไม่นับความได้เปรียบด้านจำนวนของกองทัพปฏิวัติก็ถือว่าเก่งมากที่ยื้อได้ถึงขนาดนี้จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ด้านในของแมรี่จวนนะครับซึ่งตอนนี้ซาโบก็ได้ลอบเข้ามาข้างในแล้วแต่นั้นคาราสึก็ติดต่อมาหาซาโบว่ายังไม่ได้กุญแจไขโซ่ตรวนอีกหรอซาโบก็บอกว่าขอเวลาเดี๋ยวสักพักซาโบก็บอกกับลินเบิร์กว่าคุมะก็อยู่ในปราสาทแพนเจียด้วยซึ่งคุมะนั้นอยู่กับคู่พ่อลูกเซนงี่เง่ารอสวัสกับชาลอสจากนั้นเหตุการณ์ก็ตัดไปให้เห็นว่าทางด้านของชิราโฮชิรวมไปถึงทางด้านบอนนี่ก็อยู่ที่ปราสาทแพนเจียด้วยเช่นกันก่อนที่เหตุการณ์จะตัดไปที่วีวีซึ่งตอนนี้อยู่กับล็อบลุจิแต่วิวีก็บอกกับรุจินะครับว่าเธออยากให้พลเรือโทกัฟมาช่วยมากกว่าแต่รุจิก็บอกว่าทางเขาจะปกป้องเธอเองซึ่งวิวีก็บอกว่าเธอไม่ไว้ใจในตัวของรุจินะครับเพราะตอนที่เกิดเรื่องกับชิราโฮชิพวกเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ราชาคอบบ้าที่ได้เดินทางมาพร้อมกับจาคาและเปรูเพื่อจะเข้าไปพบกับพวกห้าผู้เฒ่าแต่ดูเหมือนว่าการหน้าห้องจะบอกว่าผู้ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าพบห้าผู้เฒ่ามีเพียงราชาคอบบ้าคนเดียวเท่านั้นราชาคอบบ้าเลยบอกให้จาคาและเปรูรออยู่ข้างนอกแต่ถ้าให้รอหน้าห้องก็คงจะเบื่อแย่เลยบอกให้พวกเขาไปตามหาวีวีแล้วในหาในวันพีชตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครที่ชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์แชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ